สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ กางค่าเสียหายตอกหน้าทักษิณค่ะต้องจ่าย เจ็ดพัน ล้านหลังโวยร้องค่าชดเชยขู่วัดสวนปากท้าเอาคืนภูมิใจไทยค่ะ กรมที่ดินค่ะได้ประเมินมูลค่าความเสียหายที่กรมที่ดินมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยบริษัทอันพายกอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัดซึ่งเป็นบริษัทของครอบครัวชินวัตรและบริษัทอันพายเรียลเอสเตทจำกัดปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทราชธานีพร็อพเพอร์ตี้จำกัดอาจจะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายในคดีแพ่งคิดเป็นมูลค่าสูงถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะ นายทักษิณค่ะได้กล่าวว่าในฐานะที่เป็นเจ้าของสนามกอล์ฟอันพายเอาอย่างไรก็เอาจะได้จบจบเสียทีคาราคาซังน่ารำคาญนะแต่หากมีการถอนสิทธิ์จริงๆก็ไม่เป็นไรเพราะหลักการคือถ้าเป็นของกรมที่ดินก็ต้องชดเชยความเสียหายที่รับโอนอย่างไม่ถูกต้องหรือหากเป็นของวัดก็ต้องถามวัดว่าจะชดเชยค่าเสียหายหรือให้เช่าต่อค่ะก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะที่จังหวัดนครพนมค่ะนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์กรณีนายชาดาไทยเศรษฐ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เซ็นคำสั่งเพิกถอนที่ดินสนามกอล์ฟอันพายกลับคืนเป็นที่ธรณีสงฆ์ก่อนหมดวาระเพียงไม่กี่วันค่ะทำให้ความสัมพันธ์ของพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยถูกจับตามองว่าตนไม่มองอะไรนะกฎหมายต้องเป็นกฎหมายถ้าสมมุติว่ามีการบอกให้เพิกถอนแล้วจะอย่างไรต่อเนี่ยก็ต้องว่าตามกฎหมายเพิกถอนแล้วใครเป็นเจ้าของที่จะเป็นวัดหรือไม่หรือวัดจะเอาอย่างไรจะชดเชยความเสียหายผู้ซื้อบริสุทธิ์อย่างไรนะเมื่อถามว่ามีการมองกันไปอีกว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะถูกเอาคืนเรื่องเขากระโดงนายทักษิณกล่าวว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายนะเราจะบอกว่าคนนั้นคนนี้คือคนของเราพวกกันเนี่ยไม่ได้นะสังคมมีกติกาเพื่อให้คนอยู่ร่วมกันโดยไม่ขัดแย้งถ้าทุกคนยึดกติกาทุกอย่างก็จบแต่ถ้ามีคนบอกว่าไม่ยอมปฏิบัติตามกติกาก็จะมีปัญหานะและตอนที่ตนเนี่ยได้ไปร่วมตีกอล์ฟกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็ถามว่ามองประเด็นที่นายชาดาลงนามก่อนหมดวาระเพียงไม่กี่วันอย่างไรนะนายทักษิณก็กล่าวว่าไม่เป็นไรจะกี่วันเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะถ้ากฎหมายให้อำนาจเขาเซ็นก็เซ็นได้ไม่มีปัญหาและในฐานะที่เป็นเจ้าของสนามกอล์ฟอันพายเนี่ยเอาอย่างไรก็เอาจะได้จบจบเสียทีนะคาราคาซังน่ารำคาญและหากมีการถอนสิทธิ์จริงก็ไม่เป็นไรเพราะหลักการก็คือถ้าเป็นของกรมที่ดินก็ต้องชดเชยความเสียหายที่รับโอนมาอย่างไม่ถูกต้องหรือหากเป็นของวัดก็ต้องถามวัดว่าจะชดเชยค่าเสียหายหรือให้เช่าต่อนะคะคนเราถ้ารักษากติกาและไม่ยึดติดอะไรเนี่ยอย่าไปยึดติดนะทุกอย่างให้เป็นไปตามกติกา สิทธิ์ของผู้เสียหายมีอย่างไรบ้างก็ว่ากันไปนะในเมื่อรัฐใช้อำนาจตรงนี้ผู้เสียหายก็มีสิทธิ์ในการเรียกร้องค่าเสียหายอย่ามองทุกอย่างเป็นเรื่องใหญ่การมองเนี่ยเราชอบเอาเรื่องเล็กไปมองเป็นเรื่องใหญ่นะความจริงไม่มีอะไรใหญ่ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมนะสำนักข่าวอิสราได้รายงานว่าจากข้อมูลณวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมที่ดินได้ประเมินมูลค่าความเสียหายที่กรมที่ดินมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยบริษัทอันพายกอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัดซึ่งเป็นบริษัทของครอบครัวชินวัตรและบริษัทอันพายเรียลเอสเตทจำกัดค่ะซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทราชธานี Property จำกัดค่ะอาจจะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายในคดีแพ่งนะคิดเป็นมูลค่าสูงถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะซึ่งแบ่งเป็นทรัพย์ตามมูลค่าตลาดประมาณ เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทและทุนทรัพย์จำนองค่ะ สี่ร้อยสามสิบเก้าจุดศูนย์ห้า ล้านบาทหากประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินในปัจจุบันซึ่งมีจำนวน ห้าร้อยสามสิบสาม รายและก็ผู้รับจำนองอีก สามสิบ รายนะยื่นฟ้องกรมที่ดินและบริษัทที่เกี่ยวข้องเนื่องจากได้รับความเสียหายจากกรณีที่มีการเพิกถอนการนิติกรรมที่ดินอันพายนั่นเองค่ะนอกจากนี้ค่ะกรมที่ดินที่ระบุบอกว่าผู้ถือครองที่ดินที่ได้รับความเสียหายจากการเพิกถอนการนิติกรรมการโอนที่ดินอันพายยังสามารถยื่นให้กระทรวงมหาดไทยหรือว่ากรมที่ดินนะคะชดใช้ค่าสินไหมตามมาตรา สิบเอ็ด แห่งพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะรวมมีสิทธิ์ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อให้เพิกถอนคำสั่งของปลัดกระทรวงมหาดไทยและอธิบดีกรมที่ดินรวมถึงขอทุเลาการบังคับตามคำสั่งปกครองดังกล่าวได้ค่ะซึ่งขณะเดียวกันค่ะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยได้ออกเอกสารชี้แจงขั้นตอนการดำเนินการต่อจากนี้หากรองปลัดกระทรวงมหาดไทยมีการพิจารณาเพิกถอนคำสั่งของนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองปลัดกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนปลัดกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้นลงวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จะมีผลให้คำสั่งอธิบดีกรมที่ดินดังกล่าวค่ะกลับมามีผลใช้บังคับได้โดยระบุว่ากรมที่ดินจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ค่ะก็คือ หนึ่ง ค่ะกรมที่ดินจะต้องดำเนินการแจ้งผลการพิจารณาอุทธรณ์ของรองปลัดกระทรวงมหาดไทยหัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านกิจการความมั่นคงภายในพร้อมแจ้งสิทธิ์นะคะการฟ้องคดีให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทราบค่ะ สอง ค่ะกรมที่ดินแจ้งจังหวัดปทุมธานีเพื่อให้สำนักงานที่ดินจังหวัดปทุมธานีสาขาคลองหลวงดำเนินการหมายเหตุการเพิกถอนรายการจดทะเบียนโอนมรดกที่ดินและขายรวมสองโฉนดนะในโฉนดที่ดินเลขที่ ยี่สิบ และ หนึ่งสี่หกหก อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีตลอดจนรายการจดทะเบียนลำดับต่อมานะคะรวมทั้งเพิกถอนโฉนดที่ดินแปลงแยกที่ออกสืบเนื่องมาจากโฉนดที่ดินทั้งสองแปลงนะแล้วก็รายการจดทะเบียนสิทธิ์ค่ะแล้วก็นิติกรรมทุกรายการในโฉนดที่ดินแปลงแยกนั้นด้วยตามคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินที่ สองสามศูนย์แปดทับสองห้าสี่สี่ ลงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบและวิธีการค่ะ สาม เมื่อสำนักงานที่ดินจังหวัดปทุมธานีสาขาคลองหลวงหมายเหตุการเพิกถอนรายการจดทะเบียนโอนมรดกที่ดินและขายรวมสองโฉนดแล้วเนี่ยจะมีผลให้โฉนดที่ดินเลขที่ ยี่สิบ และ หนึ่ง สี่สี่หก ค่ะอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีกลับมาเป็นทรัพย์มรดกของนางเนื่อมชำนาญชาติศักดาเจ้ามรดกมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในฐานะผู้จัดการมรดกสามารถจดทะเบียนโอนมรดกตามพินัยกรรมของนางเนื่อมชำนาญชาติศักดาให้แก่วัดธรรมิการามวรวิหารโดยดำเนินการขอได้มาซึ่งที่ดินตามมาตรา แปดสิบสี่ แห่งประมวลกฎหมายที่ดินค่ะสี่ค่ะเมื่อที่ดินตกเป็นของวัดธรรมิการามวรวิหารค่ะวัดสามารถนำที่ดินดังกล่าวให้ผู้ครอบครองคนปัจจุบันเช่าหรือออกหนังสือรับรองทรัพย์อิงสิทธิ์นะเพื่อโอนสิทธิ์ให้แก่ผู้ครอบครองคนปัจจุบันหรือโอนที่ดินโดยการตราเป็นพระราชบัญญัติมาตรา สามสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมตามหนังสือสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะที่นรหนึ่งหกศูนย์หนึ่งทับเก้าศูนย์แปดค่ะลงวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าข้อหกค่ะทั้งนี้สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการเพิกถอนรายการจดทะเบียนที่ดินและโฉนดที่ดินตามคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินที่ สองสามศูนย์แปดทับสองห้าสี่สี่ ลงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สามารถใช้สิทธิ์ยื่นคำฟ้องพร้อมขอทุเลาการบังคับคำสั่งทางปกครองต่อศาลหรือยื่นคำขอให้กระทรวงมหาดไทยกรมที่ดินชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้ค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ